หลักการทำงานของ robot ด้วยกลยุทธ์ของ พี ดี Winner สวัสดีครับ ผมโค้ชปรีดานะครับ วันนี้ก็จะมาแบ่งปันนะครับกลยุทธ์และก็หลักการทำงานของ robot นะครับโดยการตั้งค่าตาม Master พี ดี Winner นะครับ หลักการนะครับที่เราได้ตั้งกลยุทธ์ไว้นั้นก็คือซื้อถูก ขายแพงนะครับ แล้วก็บริหารเงินทุนเนี่ยตามพอร์ตของแต่ละคนนะฮะ เมื่อลงทุนมาแล้วนะครับ กลยุทธ์นะครับก็จะไม่ซื้อทั้งก้อนใหญ่นะครับ จะทยอยซื้อทีละไม้ทีละไม้นะครับ เริ่มต้นที่ไม้แรกก็ สิบ เหรียญหรือ สิบห้า เหรียญหรือ ยี่สิบ เหรียญนะครับขึ้นอยู่กับพอร์ตลงทุนของ แต่ละท่านครับ เมื่อซื้อไปแล้วนะครับ ถ้าถูกทางกราฟขึ้นถึงจุด profit ที่ตั้งไว้เนี่ยก็จะ take profit แล้วก็ทำกำไรให้นะครับ อันนี้เป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้าถูกทางกราฟขึ้นก็ ทำกำไรได้ ทุกคนก็คงเข้าใจครับ โดยกลยุทธ์แล้วนะครับ ก็จะใช้กลยุทธ์แบบวนซ้ำนั่นก็คือซื้อ เมื่อถึงจุด take profit นะครับ ก็ขายทำกำไร แล้วก็ซื้อใหม่ครับ แล้วก็ถือเก็บไว้อีก เมื่อกราฟขึ้นถูกทางถึงจุด take profit ก็ขายแล้วก็ซื้อใหม่ครับ วนซ้ำไปอย่างนี้ครับ โดยที่คนที่มีประสบการณ์ก็ไม่ต้องมานั่งเฝ้ากราฟนะครับ และไม่ต้องมาสั่งซื้อเองขายเองครับ robot ทำงานให้นะตาม Master พี ดี Winner ครับ กราฟมีขึ้นและก็มีลง บางครั้งออกไม้ซื้อไปแล้วก็ผิดทางเป็นเรื่องปกตินะครับ ถ้ากราฟลงไม่ขึ้น ถึงจุดที่ตั้งกลยุทธ์ไว้ก็จะช้อนซื้อครับ แล้วถ้ายังไม่ขึ้นอีกยังลงมาอีกนะถึงจุดที่กลยุทธ์ตั้งไว้เนี่ยก็จะช้อนซื้ออีกนะครับ โดยกลยุทธ์เนี่ยฮะจะตั้งไว้เนี่ยสามารถ ช้อนซื้อได้ถึง ยี่สิบหก ครั้ง นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเตรียมทุนหรือ margin ไว้ให้พอ อันนี้คือหลักการและกลยุทธ์เบื้องต้นนะครับ แบบเข้าใจง่ายๆครับ โดยกลยุทธ์ของ พี ดี Winner นะครับ เราออกแบบไว้ก็คือเอ่อแม้กระทั่งกราฟลง นะฮะหรือติดดอยอยู่เนี่ยเราก็ออกแบบเนี่ยให้ทุกคนเนี่ยสามารถที่จะสร้าง cash flow หรือสร้างกำไรได้นะฮะโดยไม้บนๆเนี่ยอาจจะติดดอยอยู่นะครับ แต่ไม้ล่างเนี่ยก็สามารถทำกำไรได้นะครับ ถ้าเรานะครับนะฮะมี margin เพียงพอนะครับกับกลยุทธ์ที่ตั้งไว้อ่ะอย่างเช่นวันนี้ที่ผมอัดคลิปเนี่ยฮะบิตคอยเนี่ยตั้งแต่ หกหมื่น ลงมา ห้าหมื่น นะครับ แล้วก็ลงมา สี่หมื่น กว่า ณ ตอนนี้นะครับอ่าเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ก็คืออ่าเรามาดูตรงนี้นะครับบิตคอยเนี่ย ลงมา สี่หมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตอนนี้ทุกท่านจึงสังเกตเห็นว่าตอนนี้นะฮะในพอร์ตเนี่ยก็จะติดลบนะครับ นั่นหรือว่าติดดอยนั่นเองนะครับ การติดดอยเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติของนักลงทุนในตลาดคริปโตครับ โอเคนะครับ ทีนี้เรามาดูนะครับ กลยุทธ์ของ พี ดี นะครับ Winner เนี่ยในขณะที่ Bitcoin ลงอย่างนี้เนี่ยเพื่อนๆสังเกตดูไหมครับว่านะฮะยังมีคำสั่งนะครับ new sell เห็นไหมฮะอ่านะครับก็คือ ซี อาร์ วี นะครับยังมี sell อยู่เห็นไหมในขณะที่ ไม้บนๆเนี่ยติด ติดดอยอยู่นะครับ แต่ก็สามารถที่จะทำกำไรสร้าง cash flow ให้กับเราเนี่ย ในไม้ล่างๆได้นะครับเนี่ย ซี อาร์ วี เห็นไหมมีมีการ sell มีการขายนะครับ หลายไม้หนึ่งไม้สองไม้สามไม้นะครับแล้วก็ชิบะอ่าแล้วก็ฮอตเห็นไหมครับอ่านี่คือข้อมูลอ่าข้อมูลของระบบมันก็จะแจ้งเตือนเรานะครับว่ามี buy มี sell นะครับอ่าผมจะให้ดูที่ชิบะก่อนนะครับ เพื่อนๆสังเกตดูไหมครับนะตอนนี้ซื้อไปแล้วเนี่ยสิบไม้ รวมไม้แรกก็เป็นสิบเอ็ดไม้มาดูบันทึกธุรกรรมครับนะนั่นติดหมายความว่า ไม้บนๆเนี่ยหนึ่งถึงห้าเนี่ยติดดอยอยู่นะครับแต่ทำไมยังมีการขายเห็นไหมครับยังมีทำกำไรได้เนี่ย หนึ่งจุดหนึ่งหกเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับอ่ะเราคลิกเข้าไปดูครับอ่านี่คือทำกำไรไม้ที่ สิบเอ็ดเห็นไหมครับ เห็นไหมฮะ แล้วก็ยังมีอ่ากำไรตรงนี้ไม้ที่เก้า นะกำไรไม้ที่เก้าอีกเห็นไหมครับนะขายแล้วก็ซื้อเห็นไหม ซื้อพอถึงจุด take profit ก็ขายขายแล้วก็ซื้ออีกครับนะฮะอ่ากราฟไม่ขึ้นลงอีกช้อนซื้ออีกหนึ่งไม้ช้อนซื้ออีกเป็นสามไม้นะครับแล้วก็พอถึงจุด take profit เราก็ขายวนไปอย่างนี้ครับนี่คือเทคนิคนะครับอันนี้คือชิบะนะครับอ่ามาดูอีกตัวหนึ่งนะครับที่ ข้อมูลบอกเราเมื่อกี้ ซี อาร์ วี ครับ ซี อาร์ วี นะครับซื้อไปแล้วสิบสี่ไม้บวกกับไม้แรกเป็นสิบห้าไม้เห็นไหมครับ เห็นไหมฮะอันนี้คือผิดทางมาตั้งสิบสี่ไม้แล้วนะฮะนะครับก็จะช้อนซื้อไปเรื่อยๆเรามาดูบันทึกธุรกรรมครับ นะ มีออเดอร์ขายเพียบเลยเห็นไหมครับนะนี่แหละเทคนิคและกลยุทธ์ที่บอกว่าติดดอยอยู่แต่ยังทำกำไรหรือสร้าง cash flow ให้กับพอร์ตของเราได้เรามาดูนะฮะว่า ซี อาร์ วี ขายไม้ไหนไปบ้างไม้ที่สิบห้าเห็นไหมครับ นะไม้ที่สิบหกครับ ไม้ที่สิบเจ็ด ไม้ที่ สิบแปดเห็นไหมครับนั่นหมายความว่า มันขายสิบแปด สิบเจ็ดแล้วก็สิบหก ถึง สิบห้า เห็นไหมฮะตอนนี้ก็เหลือไม้สิบสี่เห็นไหมครับ นั่นหมายความว่าก่อนหน้านี้นะครับในเหรียญ ซี อาร์ วี เนี่ยมันซื้อไปถึงไม้ที่สิบแปด เห็นไหมครับแล้วก็ทยอยขายไปเห็นไหม สิบเจ็ด สิบหก สิบห้าอ่ะตอนนี้ยังเหลือสิบสี่ ขึ้นไปที่ยังติดดอยอยู่เห็นไหมครับเพราะฉะนั้นถ้า margin เรานะครับมีถึงเนี่ยนะกลยุทธ์เราตั้งไว้เนี่ยช้อนซื้อได้ถึงยี่สิบห้าไม้ ถ้าลงไปอีกก็ยังซื้อได้อีกก็ยังไปทำกำไรด้านล่างสร้าง cash flow ให้กับนักลงทุนได้ครับเห็นไหมครับอ่ะเรามาดูอีกตัวหนึ่งครับก็คือฮอตครับ ฮอตซื้อไปแล้วสิบตอนนี้นะฮะที่ค้างอยู่สิบสามไม้ นะครับมันขายไม้ไหนไปครับขายไม้ที่สิบสี่เห็นไหม นะขายไม้ที่สิบสี่นั่นหมายความว่ามันซื้อมาถึงสิบสี่ไม้แล้ว นะครับตอนนี้ขายไม้สิบสี่ไปแล้วยังค้างไม้ที่สิบสามเดี๋ยวพอกราฟนะครับย้อนกลับมาเนี่ยมันก็ค่อยทยอยขายไปเรื่อยๆนะครับนี่คือ กลยุทธ์และหลักการทำงานนะครับ ของโรบอท Royal Q นะครับ ภายใต้กลยุทธ์ของ Master พี ดี Winner ครับ เพราะฉะนั้น เพื่อนๆนะครับมั่นใจได้นะครับซื้อถูกขายแพง ถ้าเราไม่ cut lot นะครับไม่ขายตอนราคาที่ต่ำกว่า ราคาที่เราเข้าซื้อเนี่ยรับรองเราไม่ขาดทุนนะครับเงินทุนไม่หายแน่นอนเพื่อนๆท่านใดที่ยังลังเลอยู่ก็สามารถที่จะ ตัดสินใจได้เลยนะครับนะช่วงนี้เป็นช่วงดีมากๆเพราะบิตคอยน์กำลังลงเราจะได้เข้าซื้อในราคา ที่ต่ำนะครับ ท่านใดพร้อมแล้วนะครับสนใจที่จะ ใช้ robot ก็ติดต่อผู้ที่แนะนำคลิปนี้ให้กับท่านได้เลยนะครับหรือนะครับถ้า ดูในช่อง YouTube ของผมหรือในเพจส่วนตัวของผมก็ สามารถที่จะทัก inbox หรือทักไลน์ส่วนตัวมาได้ครับพร้อมให้คำปรึกษาและก็ทุกขั้นตอนเนี่ยสอนฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ สุดท้ายนะครับอย่าลืมนะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับช่อง YouTube และก็เพจนะครับโค้ชปรีดาสอนทำเงินออนไลน์ด้วยนะครับเพราะท่านจะได้ไม่พลาดนะครับเคล็ดลับดีๆในการทำเงินในตลาดคริปโตที่ผมจะ นำมาแบ่งปันคลิปนี้นะครับเป็นคลิปส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ขอให้ทุกคนนะครับดูแลสุขภาพแล้วก็เฮงๆรวยๆกันทุกคนนะครับสวัสดีครับ